เอากระดีขี้กากแล้วครับ
ดูขี้กากครับ ขาวหัวแดง
ขาวหัวแดงเอาเรื่องครับวันนี้ ครับกระดีขี้กากแล้วครับ กระดีขี้กากครับ
ครึ่งกิโลครับ
ขี้กากแล้วครับ
นี่ครับเดี๋ยวต้องเช็คสายก่อน
ของแท้ครับ
ได้บ่อยต้องเช็คสายครับ
กระดีขี้กากครับ กระดีขี้กาครับ มีตัวกินครับ ปลดให้หน่อยครับ ครับ เก็บปลารอบที่3ครับ
เอ้พี่อันนี้ถุงอะไรครับเนี่ย
นี่ครับเหยื่อที่ใช้
ถุงอะไรครับเนี่ย
กระดีขี้กาครับ
ของแท้ครับ
ของแท้ครับ รอบที่3ครับ
ถังไม่พอใส่แล้วพี่
จะเต็มถังแล้วครับ กัดจนสี่ลอกครับ
ลอกง้างจนลา
นี่ครับ กัดจนสี่ลอกเบ็ดลาครับ
กัดทุกยี่ห้อครับไม่รู้เป็นไร
ความมันมาเกิดครับ กัดทุกสีครับนี่ครับ กระดีขี้กาครับ
ขี้กากล้วนๆเลยครับไม่มียี่ห้ออื่นปนเลย
ครับ จะเต็มแล้วครับข้างล่างก็ตามนะครับ ฝากไว้เลยครับ
ฝากไว้ในช่องฟิต
กระดีขี้กาครับ มีตัว ไม่เหลือ แก้ว ครับผลงานวันนี้ครับ เหยื่อที่ใช้ ครับไซส์ ใหญ่ได้4ตัว3ตัว4ตัวครับ เหยื่อที่ใช้ครับ กระดีขี้กาครับ กัดจนสีถลอก เหยื่อที่ใช้ครับ พอได้ครับพอได้มันครับ สนใจเหยื่อติดต่อได้ครับ